จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้า ไอ้แพะซื้อมาที่แรกๆจักตัว ที่แรกซื้อจักตัว
เดี๋ยว
ซื้อกี่ตัว
คุยกับดาก่อนเดี๋ยวดาบอก คือขั้นแรกคือ7ตัว ครับ
ตัวละกี่พัน
ตัวละ6,000
ตัวละ6,000
ครับ
เออตัวนี้มันท้องเนาะนี่
ครับนี่ตัวผู้ครับ
แล้วมันออกลูกจักตัวแล้วนั่น
2ตัวครับ แม่ตัวตีครับ
อืมออกลูกเร็วแท้
ครับ
อืม รอบแรกเนาะยังบ่ทันได้
ที่นี่ ก็ถองนะครับ3ตัวมีถองอยู่
อืม เดี๋ยวขอดู ใกล้ๆ พาพี่น้องมาเบิ่งแพะเนาะค่ะเบิ่งแพะ ค่ะ อีกเจ้าหนึ่งหน้าไกลกัน เพิ่นมีแพะเพิ่นเลี้ยงแพะนะคะ ออกลูกน้อยก็หลาย ออกลูกน้อยก็มีนะคะ นี่เจ้าของ ได้ใบกฐินมาเนาะค่ะใบกฐิน กฐิน สิเอามาให้ แพะนะคะให้แพะกิน ค่ะกฐิน อืม อืม
ไม่สนใจกินอันเดียว
อืม
บ่สนใจเลย
ไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง ดูใกล้ใกล้ ออกลูกโอ้ยตัวน้อยๆเป็นตาฮักแท้ น่ารักตัวเล็กๆอ่ะ
ครับ อ้าวกินเลย
กินเลยกินเลย โอ้ตัวนี้ท้องตัวนี้ท้อง ตัวนี้ใกล้จะคลอดหรือยังเนี่ย
ยังครับ2อยู่ครับ2 เดือน
อ๋อ ตัวเล็กๆลูกแพะโอ้ยน่ารัก โอ้น่ารัก
แพนด้าแพนด้า
ไปกิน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 อาหารเลย
แพนด้า
กินอาหารเลย เอาอันตรงนั้นเอาไว้ทำอะไรที่
ก็นอนครับ
อ๋อเวลานอนมันขึ้นไปตรงนั้นเหรอ
ข้างบนครับใช่เวลานอนก็นอนตรงนั้นครับ
อ๋อมันขึ้นนอนตรงนั้นเหรอ
ครับ
นู่นอีก
นู่นก็มีแล้วก็ข้างล่างตามบ้านใหม่อีก
อ๋อต้องทำมาอีก
ครับตามใหม่ เดี๋ยวต่อไปก็ตุ้มดินขึ้นตามก็แยก
ถ้ามันเยอะเนาะ
ครับเดี๋ยวก็พอหมูใหม่ยังตามไม่ทันหรอก
จ้ะ
เรื่อยๆตาม
นี่ไงที่สูงสูงนี่นะมันขึ้นด้วยเหรอเนี่ย
ครับ ตัวเล็กๆสองสามชิ้นนะ
เอาเหรอ นั่นไงที่สูงสูงอ่ะมันขึ้นไปด้วยเหรอ
ครับมีบันไดอยู่ครับ
เออขึ้นไปนอน อยากดูเวลานอน เนี่ยเขาทำที่นอน นี่ไง ที่นอนที่นอน
เด็กๆมา
<laughs>
เดี๋ยวไปสามตัวแยกก่อนมันตี ตัวใหญ่ตีตัวเล็ก ไป
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อลูกมา มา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  เอาเอาเอา
เออ เออ
ไม่กำไปเลย
เออ เออขึ้นไปแล้วขึ้น เออมันขึ้นเก่ง
ขึ้นเอง เอาเลย
เออมันขึ้นเก่งด้วย
ครับ แม่ข้าวได้
เหรอ
ข้าวได้ แต่ว่ามีตัวเล็กๆอายุประมาณ2 เดือนกว่า
ตัวเล็ก2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า
นู่นเหรอ
ครับ2 เดือนกว่า แต่ว่า อันนี้ตำบ้านแยก ตัวใหญ่มันช้อนกัน กินดีกินง่าย
อืม
เลี้ยงก็ง่ายนะ
เหรอ โอ้ยอยากได้ <laughs> เนื้อค่ะ ค่ะ ดูที่นอนที่นอน เบิ่งที่นอนนะคะ อันนี้จะเป็นแขกเนาะค่ะแขก ประเทศอีหยังก็บ่รู้หรอกบ่ทันได้ถามเพิ่น มาได้เมียอยู่บ้านนี้เนาะค่ะ พอดี
เอามาลูกมา
เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนาะค่ะบ่ดีเนาะค่ะก็เลยขึ้นบ้านขึ้นซอง มาทำธุรกิจ เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเนาะค่ะ อู้นี่ค่ะนี่ที่ขึ้นเนาะค่ะ แกก็เว้าลาวก็รู้เรื่องอยู่ แต่ว่าฟังภาษาไทยก็สิชัดกว่าเนาะค่ะ ค่ะ โอ้น่ารักแท้ลูก น่ารักแท้ลูกจ๋า ขอจับหน่อยจ้ะขอจับหน่อย จับหน่อยจ้ะ
ซื้อมาตัวละ6,000ตัวเล็กๆ
ตัวเล็กๆตัวละ6,000
6,000
โอ้ยมันออกลูกเร็วเนาะ
ครับ4 เดือน2ได้แล้ว
มันจะท้องอยู่กี่เดือน
4 เดือนครับ
4 เดือน
ครับ
โอ้ยนี่ ได้หลายตัวแล้ว
ก็มีแม่พันธุ์7ตัว
แม่พันธุ์7 ตัว
พ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง
โอ้ต้องซื้อพ่อพันธุ์ด้วย
ครับ มันมือใหม่
เดี๋ยวก็ดีดีแล้วนี่ดีแล้ว
เดี๋ยวก็ดี ครับเดี๋ยวก็ดี
มันขยายพันธุ์เร็ว
ครับ
จ้ะแถวนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะ นี่ที่นอน เวลานอนเขาจะขึ้นมาตรงนี้นะคะ ทำที่นอนอย่างดีเลย อย่างนี้แหละ ไม่ต้องทำสวยหรอก
ครับ เปลืองตัง
ดีแล้วนี่ ตัวนี้ท้อง
ครับ
ท้องกี่ตัวอยู่ มีท้องกี่ตัว
นี่ก็ประมาณ3-4ตัวมั้งตัวนี้ฟันแองโกลาแองกอ นี่ฟันแองกอ นี่ฟันแองกอเลือดศูนย์
เอามันไม่ใช่พันธุ์เดียวกันเหรอ
ไม่ใช่ครับคนละฟันนี่ฟันบอครับ นี่3ตัวเป็นฟันบอ
พันธุ์อะไรนะ
ฟันบอ
บอ
ครับ
อ๋อ
กับฟันบอ ตัวเล็กๆอายุประมาณ6 เดือน
6 เดือนแล้วเหรอนั่นน่ะ
ก็ทับได้นะ
อ๋ออ๋อ
เป็นตองประมาณตอนนี้เด็ก ก็เด็กตัวเล็กๆมันซื้อมาตัวละ6,000
อืม แล้วลุงฟิตอยู่ประเทศไหนเหรอ
อ๋อ
ยายก็ยังไม่รู้
ผมคนบังลาเทศครับ คนบังลาเทศ คนบังลาเทศ
เออเออ
ก็อยู่ปีนึงเราอยู่บ้านมัน พยายามมันขายของอะไรไม่ได้
เอออยู่พัทยาขายของไม่ได้
มาอยู่บ้าน ครับ
เกี่ยวกับโควิดเนาะ
ครับ
มัน ยุ่งยากเหลือเกินการค้าขายอะไรนะ
ตอนนี้ขายอะไรไม่ได้หรอกขายเสื้อผ้าอะไรไม่ได้
อืม อืมอืม
ไม่มีลูกค้า
ไม่มีลูกค้า ดีแล้วขึ้นมาที่บ้านเราอ่ะ จ้ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
ครับครับ
จ้ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่จ้ะ
ครับ ก็เลี้ยงเยอะๆก่อน แล้วก็สอง
จ้ะ
ไตใหม่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ